ถ้าได้มีโอกาส
อืม
ก็จะทำผลงานให้ดีกว่าเดิม เพราะว่าอายุเราก็น่าจะเลยคำว่าดาวรุ่งมาแล้วพี่ก็จะพยายามให้มากกว่าเดิม
ถึงเวลาก้าวข้ามผ่านคำว่าดาวรุ่งแล้วล่ะครับ นั่นคือประโยคที่ปรเมศอาจวิไลบอกกับเมืองทองทีวีของเรานะครับ ว่าณตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็นมานะครับ แล้วก็ต้องชนะคำนำหน้าว่าดาวรุ่งสโมสรเมืองทองไปให้ได้แล้วนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ปรเมศอาจวิไลจะทำได้ 4 ประตู รวมทุกรายการก็ตามทีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นปริมาณการทำประตูที่น้อยเกินไปสำหรับความคาดหวังในตัวปรเมศอาจวิไลนะครับ แต่โอเคยอมรับได้ในซีซั่นที่ผ่านมากองหน้าเราใช้แดเลเป็นหน้าเป้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกองหน้าดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็นปรเมศหรือว่ากรวิทยาสานะครับ อาจจะรวมถึงศรีหนาถด้วย ก็แทบจะได้รับโอกาสในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าแดเรอาจจะไม่ได้เดินทางไปต่อกับทีมในฤดูกาล 2021-22 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโฟกัสในส่วนของตำแหน่งศูนย์หน้าจะมาตกอยู่ที่ปรเมศอาจวิไลกรวิทยาสา หรือหลายต่อหลายคนที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ณขณะนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์การลงสนามของศูนย์หน้าชาวไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นในทีมเมืองทองในซีซั่นที่เดินทางมาถึงนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับฟองปรเมศอาจวิไลกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่าครับ ฟ้องครับ ปีนี้ต้องเอาแล้วนะ
ก็ ต้องเอาแล้วพี่
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง ฝึกซ้อมกันเองที่บ้านใช่ไหม เห็นใช่ไหม พีมเห็นอะไรอย่างเงี้ยมากันแล้วใช่ไหม
เห็นครับเห็นมาซ้อมก่อนกันก่อนเนี้ยผมก็อยากจะเข้ามาแต่พอดี
อืม อืม
โซนผมมันอยู่สมุทรสาครด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม
save ตัวเอง
ครับ ก็เล่นเวทเองที่บ้าน
ใช่ครับ
ครับ ปีนี้เราอาจจะ เน้นดาวรุ่งสักนิดหนึ่ง เป็นยังไงบรรยากาศวันแรกที่ฟ้องกลับมาแล้วเจอดาวรุ่งทั้งทีมเลย
ก็ดีใจคิดถึงเพื่อนๆด้วยครับเพราะ
เออ
ไม่ได้เจอกันประมาณ2 เดือนกลับมาก็รู้สึกดีใจ
อืม ครับ ไม่คุ้นเคย ปกติจะยกมือไหว้คนอื่น คราวนี้มาคนอื่นยกมือไหว้เต็มเลย
ครับก็บางทีก็มีรุ่นส่วนมากจะเป็นรุ่นกันเองนะครับ
อืม
ก็มีรุ่นน้องมาขึ้นมาช่วยด้วย
อะฮะครับ ก็จะเห็นว่าเมืองทอง ดาเลอาจจะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วกองหน้าเหลือน้อยมาก ก็เหลือแค่ฟ้องซัน เท่าที่เห็นเล่นเป็นเมนหลักๆ ตั้งเป้ายังไงกับในฤดูกาลนี้
ก็ถ้าได้มีโอกาส
อืม
ก็จะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าอายุเราก็น่าจะเลยคำว่าดาวรุ่งมาแล้วพี่ก็
อืม
จะพยายามให้มากกว่าเดิม
ครับ แต่ก่อนพี่เห็นตอนอะคาเดมี่อะทุกเกมมันจะมีฟ้องยิงได้ตลอดบางกอก FC ก็จะมีฟ้องยิงได้หรือตอนที่เล่นชุดบีก็มีแต่ฟ้องยิงได้แล้วนี้ฟ้องก็เจ็บไป
ใช่
ธรรมดาของคนที่มีการบาดเจ็บมันจะเหมือนเสียเวลาไปปีหนึ่งตอนนี้ครบละ สภาพร่างกายน่าจะ
ก็ตอนเจ็บไปกลับมาก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าด้วยห่างสนามไปนานอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม อา
ไม่ค่อยได้สัมผัสบอลมากเท่าไหร่พอกลับมาก็อาจจะปรับเรื่อง การจบสกอร์นิดนึงครับแต่ก็
อืม
พยายามทำฝึกซ้อมแบบเรื่องที่เราขาดอย่างเงี้ยก็พยายามจะทำให้เต็มที่
ครับแต่ในซีซั่นที่ผ่านมาได้เล่นเกมใหญ่เยอะนะเจอ BG ก็ได้เล่นนะ
ใช่ใช่ได้เล่นในเกมใหญ่
อะฮะโอเคใช่ไหมกับการที่ต้องแบกความกดดันเอาไว้อย่างเงี้ย
โอเคครับเพราะว่าเหมือนลงไปก็ได้ประสบการณ์ด้วยครับเพราะว่าเจอทีมใหญ่แต่ทีม
อืม
ก็มีตัวทีมชาติแล้วก็ต่างชาติดีๆนะ
อือฮึครับก็อย่างที่ฟ้องบอกว่ามันต้องก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งแล้วปีนี้ก็ต้องเอาแล้วแล้วก็ให้กำลังใจฟ้องนะครับเป็นปีที่ฟ้องต้องเอาแล้วต้องมาแล้วแหละ <laughs> ครับโอเคครับ
ครับจะพยายามครับ
thank you ครับฟ้องครับ
ขอบคุณครับ
ประสบการณ์ของนักเตะดาวรุ่งเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสในการลงสนามในปริมาณที่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดปรเมศได้มีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้นในซีซั่นที่จะเดินทางมาถึงแอดก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเขาจะเริ่มปรับจูนและก็คลำหาสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับสมัยที่เขาเล่นฟุตบอลเยาวชนให้กับทีมเมืองทองก็เรียกว่ายิงทุกนัดที่ลงสนามเลยล่ะครับหรือว่าเล่นฟุตบอลอาชีพกับบางกอก FC หรือ SCG Muangthong United ในไทยลีก 4 เนี่ยเจ้าตัวก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับแล้วก็ผ่านจุดในช่วงที่รักษาการบาดเจ็บเสียเวลาประมาณสักปีกว่าๆมาแล้วด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วซีซั่นที่เดินทางมาถึงน่าจะเป็นซีซั่นที่เจ้าตัวคาดหวังมากๆว่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกับปรเมศ อาจวิไลคนที่เคยเติบโตขึ้นมาจากผลผลิตอะคาเดมี่ของเมืองทองของเราที่แฟนคลับเมืองทองที่ตามติดอะคาเดมี่คาดหวังว่าจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของปรเมศ อาจวิไลในซีซั่นที่จะเดินทางมาถึงนี้เองครับสู้ๆนะครับปรเมศ